เช้าแล้วอีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้เราก็ตื่นเช้าเก็บกระเป๋าเช็คเอาท์เลยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะนั่งรถนะคะ บัสจากที่ Matsumoto ไปที่ชินจูกุเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงสามสิบห้านะคะ เราขึ้นรถรอบ แปดโมงยี่สิบ ก็เดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยขึ้นรถกัน
มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ชินจูกุแล้วเรียบร้อยนะคะ Bus terminal เนาะ เดี๋ยวเราจะไปแลกตั๋วรถไฟกันนะคะ เพราะว่าเราซื้อตั๋วรถไฟไว้ที่เป็นแบบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกัน เอากระเป๋าไปฝากเขาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ
Hello, can I help you? Oh, you had a Q R code. Okay, could you touch here?
อ๋อ
Yes, yes, yes. Could you touch this here? Thank you. Uh, would you like a room?
แลกบัตรเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เราตามหาตัวเอ่อตู้ตู้ที่จะใช้ในการสแกน คิว อาร์ code เพื่อรับบัตรเนี้ยค่ะ เพราะว่าบัตรโตเกียว Subway เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยเราซื้อมาจากคุก เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเราก็จะต้องมาตามหาตัวเครื่องที่อ่าน คิว อาร์ code ได้เนาะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาไม่มีอะไรยากเลย แค่แค่กด คิว อาร์ สแกน คิว อาร์ code แล้วก็พอสแกนเสร็จบัตรมันก็ออกมาเลยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอ่ะมันเป็นสถานีชินจูกุ มีเจ้าหน้าที่อ่ะคอยดูแลอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยดีมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปโรงแรมกันค่ะ มาถึงสถานีปลายทางแล้วเรียบร้อยค่ะ กำลังเดินเพื่อที่จะออกไปที่โรงแรม เดินไกลเหมือนกัน เลือกโรงแรมนี้เพราะว่าอยู่ใกล้สถานีที่เราจะกลับไปสนามบิน ก็ได้ราคามาไม่ไม่แพงมาก เพราะว่า ระยะหลังมาเนี้ย โรงแรมแพงขึ้นเยอะมาก คืนนึงแบบสองสามพันอัพ เราก็เลยต้อง จำกัดงบแต่ว่าเดินไกลหน่อย เดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Shibuya Scramble Square นะคะ ซึ่งเราจะมา Shibuya Sky เราจองไว้เนี่ย เราจองรอบไว้ก็คือบ่ายสองยี่สิบ แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง โอเค แล้วเรา ไปกันดีกว่า ขึ้นมาที่ชั้น สิบสี่ ค่ะ แล้วก็มารอรอบ อันนี้เราขึ้นมาสี่บ่ายสองสิบยังเข้าไม่ได้ ต้องรออีก สิบ นาที เข้ารอบบ่ายสองยี่สิบนะคะ ตามรอบเขา เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อคิว ตรงนี้กัน นั่นไงห้าแยกชิบูย่า คนเพียบเลย ใช่ เข้ามาแล้ว รอรอ อ๋อ เราต้องขึ้นลิฟต์อีก
แต่นี่ไม่ใช่บนสุดนะ
หืม
มองไม่เห็นเลย
ตื่นเต้น เมื่อกี้เราอยู่ที่ชั้น สิบสี่ แล้วก็ขึ้นมาชั้น สี่สิบห้า
ด้วยความรวดเร็ว
อย่างความรวดเร็วหูอื้อเลย
เมื่อเราขึ้นมาถึงชั้น สี่สิบหก นะคะ เราจะต้องเอาของทุกอย่างของเราเนี่ยไปใส่ไว้ในตู้ล็อกเกอร์ เอาไปได้แต่โทรศัพท์มือถือแว่นตาแล้วก็กล้องถ่ายรูปค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับ Shibuya Sky ห้ามเอา ขาตั้งอะไรไปเลย ใช้ได้แต่กล้องกับโทรศัพท์เท่านั้น กระเป๋าก็ห้ามทุกอย่างห้ามหมดไปตัวเปล่ากับโทรศัพท์ แว่นกันแดดสำคัญที่สุดถ้ามาช่วง กลางวันนะคะ แดดร้อนมาก โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะคะ ไปเดินเล่นที่ห้าแยกชิบูย่ากัน ไป มาถึงแล้วค่ะ ห้าแยกชิบูย่า มากินชาบูกันค่ะที่ร้าน Shabu-Yo นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง กินอิ่มแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับ Shabu-Yo นะคะ ที่เราไปกินมาตกเบ็ดเสร็จเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน นิดๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่ามีใครจะ add อะไรเพิ่มไหมเรา add เพิ่มไปอย่างเดียวก็คือไข่ นอกนั้นก็ไม่ได้ add อะไรเพิ่ม น้ำก็เป็นน้ำ refill แล้วก็เป็นบุฟเฟ่สองคนแบบเนื้อนะคะ แบบเนื้อกับหมู ก็ประมาณนี้ ก็รสชาติเป็นไง อร่อยไหม อร่อยเนาะกินอิ่มแล้วนะคะ เราก็เดินจากชิบูย่ามา ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ Disney Store นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าเรา โอเค เดี๋ยวเราไปกันค่ะ น่ารักมากเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยน